อัปเดตใหม่ใน Brookhaven บ้านร้างสุดหลอน จริง ๆ แล้วซ่อนอะไรไว้ข้างใน วันนี้เจมิ่งกับ FC จะมาพิสูจน์กัน บ้านร้างนี่จะอยู่อันสุดท้ายเลยนะ พอเดินเข้าไปเราจะเจอกับปุ่มปริศนาสีแดง พอกดนะ มันจะลงไปข้างล่างได้ เฮ้ย มีชั้นใต้ดินจริง ๆ ด้วย Brookhaven นี่หลอนกว่าที่คิด ไฟฉายก่อน ทุกคนเอาไฟฉายก่อนโอ๊ย FC หน้าตาน่ากลัวมากเฮ้ยมีรูปผู้หญิงหลอนมาก แขวนอยู่บนกำแพง เฮ้ย มีประตูลับด้วย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เขามีเลขด้วยนะ ห้องลับอีกห้องหนึ่งเราเข้าไปยืนได้นะเฮ้ยไฟขึ้นน่ะ เฮ้ย ไฟสว่างขึ้น นี่เรากำลังจะเรียกผีแล้ว แล้วตรงนี้ก็มีเก้าอี้นะ เฮ้ย มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยอะแล้วทำไมเพื่อนเข้ามา10คน ตอนนี้เหลือกัน4คน หายไปไหนหมดเพื่อน ห้องนี้คือห้องที่สำคัญที่สุดนะ เพราะมีป้ายเขียนว่ามันคือเอเจนซี่นะ เป็นองค์กรลับ เป็นห้องสุดท้ายแล้วทุกคน ถ้าไขปริศนาครบทุกห้องเนี่ย ห้องนี้จะกลายเป็นแบบนี้ ใครอยากให้จิมินมาไขปริศนาใน Brookhaven กันต่อ คอมเมนต์บอกได้นะ